อันนี้ลวกเสร็จ เราจะมาล้างแบบนี้จ้ะ ลวกทั้งดอกเลย อันนี้ลวกทั้งดอกเลยจ้า อันนี้เป็นของคุณตา คั่วเอาด้วยจ้ะเด้อ ล้างเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ไม่ใส่น้ำจ้ะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำ เดี๋ยวน้ำมันออก น้ำมันออกแล้วก็ริน รินแล้วก็คั่วต่อจ้ะ ถ้าเราต้มเอาน้ำใส่มันจะ จืดนั่นเองจ้ะ อันนี้จะต้มด้วยจ้ะเด้อ เห็ดเนี่ย อันนี้ เรา คัดดีแล้วจ้ะ ว่ามีหนอนไม่มีหนอน อันไหนตันๆแบบนี้เราถึง เราถึงไม่ผ่า อันไหนที่ว่า เราสงสัยว่าเขาจะมีหนอนหรือว่าอะไรยังไง เราผ่าเราจะ ทำไมถึงบอกว่าผ่ากับไม่ผ่า อันนี้ก็คือว่าจะต้มเลยค่ะ ต้มแล้วค่อยล้างค่ะ ยายสนจะต้มเห็ดก่อนค่อยล้าง อันไหนที่ว่าสงสัยจะมีหนอนหรือว่ามันแก่อะไรยังไงเราก็เช็คดูเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเอาแบบนี้ แล้วก็มาต้มกันจ้ะ ต้มเสร็จแล้วค่อยล้างมันจะง่ายกว่า พวกเห็ดแดงพวกห้าเปโรนี่จะเอามาน้อยนะคะ เพราะว่าใส่ปนกันมามันแตกมันหัก ก็เลยเอามาแค่พอกินจ้ะ อันนี้ก็จะทำจัดเก็บถนอมอาหารไว้กินนานให้คุณตาอีกเหมือนเดิม อันนี้เป็นของคุณตาจ้ะ ฝากเข้าชมคลิปเก็บเห็ดด้วยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เราจะมาทำถนอมอาหารจัดเก็บไว้กินนานจ้ะ มิตากินอะไรป้าปากินอะไร กินขนมปัง <laughs> คุณตาก็อยู่ตรงนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ จนค่ำจนมืดเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเห็ดก่อน มาจากป่าจนมืด ใส่ทั้งดอกเลยจ้ะ โยนเปะลงไปเลย ไม่เอามาเยอะเพราะเห็ดแดง ต้มทั้งดอกต้มเสร็จแล้ว อันนี้ก็ลอกลอกหนังไอ้ตรงหัวหัวเขาออก ก็มาตัดแข้งตัดขาตัดอะไรออกสะอาดสะอาดแล้วจ้ะ ก็ต้มลงไปเลยจ้ะ อยากได้ดอกบานๆมันตันปื้ดอยู่จ้ะ ดอกบานๆมันได้เวลาเราแกงเราทำอะไรมัน เข้าน้ำเข้าเนื้อดีจ้ะ ก็เลยอยากได้ดอกบานๆ หาอยู่หากินทำอยู่ทำกินพี่น้องเอ้ย จะทำจัดเก็บไปกินนานนั่นแหละ นี่อีกอัน เห็ดผึ้งได้มาดอกหนึ่ง ได้เห็ดผึ้งมาดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยทั้งถาดเลยสวยงามจ้า งามไหมจ้า เนี่ย อันนี้คัดเรียบร้อยเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นี่เลยค่ะ เราคัดเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเตะเกะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วค่อยเราค่อยล้างล้าง เอาคุณตาอย่าเดินมาตรงนี้นะ <laughs> คุณตาคุณตาคุณตาไปซาวหน้ามา <laughs> เป็นหรือตีอาราตน <laughs> ขอขำนิดนึงพี่น้องจ๋า เห็ดก็งามๆว่าคุณตาเดินมาไม่ใช่อะไรหรอกแกไปเข้าซาวน่ามา เดี๋ยวพี่น้องจะตกใจคลิปติดแดงอีกเนาะพี่น้องเนาะ ต้มทั้งดอกเลยจ้ะ อุ้ย คุณตาถามว่าเธอไปเก็บเห็ดอะไรมานี่แกไม่เคยเห็น ก็บอกฉันกินทุกปีบอกแกอยู่ แล้วให้มันยุบก่อนค่อยเอาลงไปอีก ใส่น้ำนิดเดียวโอ้ยยุบเร็ว แต่เห็ดเหลืองไม่ต้มเด้อ จะเอาคั่วให้คุณตาเลยอันนี้ใส่น้ำทำไมถึงบอกว่าไม่ต้มไม่ต้มก็คือไม่เอาน้ำใส่จ้ะล้างล้างแล้วเสร็จแล้วก็ พอเราล้างแล้วทีนี้มันอม ว่าขอพูดภาษาโคราชเลยพี่น้องเด้อพอมันอมน้ำพอมันอมน้ำแล้วเราก็ใส่หม้อใส่หม้อเสร็จแล้วก็ไปคั่วจ้ะ คั่วแล้วก็รินน้ำแล้วก็ให้มันละอุ ถ้าเอาไปต้มไปลวกน่ะเห็ดเหลืองมันจะจืดจ้ะ ถึงบอกว่าไม่ต้ม หุงข้าวด้วยหิวข้าว ทำห่อหมกเห็ดเมื่อเช้านี่จ้ะ เนี่ย เอาเกลือใส่ไปหน่อย เมื่อกี้บีบน้ำมะนาวใส่ไม่ไม่ขี้เกียจไปเอาต้นเปรี้ยว มะขามเปียกประหยัดไปกินจ้ะ ทำไมถึงเอาของเปรี้ยวใส่มันจะได้ไม่เป็นยาง มาลาแต่ซีดูนาเมหัว เดี๋ยวละ Sitten sieni ei tule liima. Liima. Liimatta tulee. Sitten saa siisti. Sieni ei tule musta, kun laita. Voi laittaa etikkakin. หอมมากเลยทำไมถึงบอกว่าหอมมากเลย น้ำส้มสายชูไม่มีกลัวน้ำมันเท น้ำมะนาวเวอร์สีเหลืองๆกลัวมันไม่พอ พอดีมีแตงดองอยู่กระปุกหนึ่งกินแตงดองเกือบจะหมดแล้วมันเหลือแต่น้ำมัน เพราะว่าในนั้นมันมีสารส้ม เอ้ยมีน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็เลยเทลงไปเลยหอมเลย เอาน้ำแตงดองที่มีน้ำส้มสายชูนั่นแหละเทลงไปจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ล้างทิ้งอยู่ดี อันนี้เราต้มก่อนล้าง เดี๋ยวเราก็ต้องล้างทิ้งอยู่ดีจ้ะ ก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่าทำกันแบบไหน มีอะไรก็ใส่อันนั้นแหละค่ะแต่มะขามเปียกนี่แพงมาก ก็เลยประหยัดเอาไว้กินจ้ะ เสียงหม้อข้าวก็เดือดพี่น้องเดี๋ยวจะเล่าอะไรฟังเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าตอนที่ว่ายายสนไปเก็บเห็ดฝากเข้าชมคลิปเก็บเห็ดที่ผ่านมาด้วยค่ะที่ว่าสองคลิป สองคลิปเนาะค่ะเนาะยายสนไปเก็บแล้วทีนี้ก็เครื่องเฮลิคอปเตอร์น่ะบินอยู่บนหัวสำหรับพี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าชมด้วยค่ะเด้อฝากเข้าชมด้วยบินอยู่บนหัวเพราะว่า ยายสนก็ตกใจนึกว่าเขาเจอหมีหรือว่าเจออะไรอย่างกันนี้ยายสนก็เลยถามเขาเขาขับเมืองกี่ขับเอมอเตอร์ไซค์เมืองกี่เข้าไปก็เลยถามเขาทีนี้เฮลิคอปเตอร์น่ะก็บินบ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 นหัวยายสนเขาลงมาต่ำมากเขาเห็นยายสนเขาลงมาต่ำมากแต่เขาก็นิ่งอยู่นิดนึงแล้วทีนี้ไอ้แสงสีเขียวๆน่ะส่องมาที่อุ๊ย อุ๊ยเห็ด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 ฟุ้ง สีแสงสีเขียวๆนะคะ ส่องมาทางยายสนยายสนก็เลยทำไงรู้ไหม ยายสนก็เลย ยกมือบ๊ายบายเขาพอยกมือบ๊ายบายเขาเสร็จแล้วก็ยกตะกร้ายกตะกร้าเห็ดให้เขาดูด้วยยกตะกร้าเห็ดแล้วก็ยกมือบ๊ายบายเขาอย่างกันนี้เพราะว่าเขาหาคนแก่คนแก่ หายตั้งแต่เมื่อวานจ้ะหายตั้งแต่เมื่อวานพอยายสนขับรถออกมาจากป่าถามว่าเขาเจอยังเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ก็ ก็เงียบเสียงเนาะนึกว่าแต่เจอแล้วเขาบอกว่ายังไม่เจอแต่ฮอนะเขาหยุดหยุดค้นหาก่อนเพราะว่ามันเริ่มมืดจ้ะเริ่มมืดแล้วทีนี้พวกรถพวกอะไรน่ะยังหาอยู่คนจอดรถเต็มถนนเลย ถามว่าคนไปเก็บเห็ดหายเหรอไม่ใช่ค่ะคนคนแก่ ที่ว่าเป็นหลงลืมน่ะเป็นหลงลืมนั่นแหละค่ะเขาเดินออกมาจากบ้านแล้วทีนี้เขาก็ไม่รู้ไปทางไหนหลงไปทางไหนเขาก็เลยหาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เจอจ้ะ ทีนี้ยายสนน่ะพกน้ำไปสองขวดเล็กพกน้ำไปสองขวดเล็กเห็นไหมเสื้อกั๊กยายสนที่ยายสนใส่น่ะมันจะมีกระเป๋าข้างหลังด้วยนะคะเด้อนั่นแหละยายสนเวลาไปเก็บเห็ดถึงจะใส่เสื้อกั๊กตัวนั้นไปเพราะว่ามันกระเป๋ามันมีเยอะกระเป๋ามันมีเยอะแล้วทีนี้ขวดน้ำยายสนก็อยู่ข้างหลังเอาไปแบบพอเพียงเลยค่ะเพราะว่า แล้วทีนี้ยายสนใส่ไปสองขวดยายสนไม่กล้ากินยายสนไม่กล้ากินหมดยายสนกินไปขวดเดียวกินไปขวดเดียวแล้วยายสนก็พกเอาไว้ยายสนก็เรียก หาเห็ดยายสนก็เรียกตลอดนะป้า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 ตลอดในในตอนที่หาเห็ดน่ะเผื่อจะเจอเขาน้ำก็เลยไม่กล้ากินก็เลยว่ากะว่าถ้าเจอก็จะได้ช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรอย่างกันนี้ให้กินน้ำกินอะไรอย่างกันนี้เห็นเขาบอกว่านานๆถ้าว่าไม่ได้กินน้ำอดน้ำก็ไม่ให้กินเยอะนอกกันนอกแค่จิบๆนั่นแหละค่ะก็เลย แล้วทีนี้เขาขับเมื่อกี่ไปสองรอบรอบหนึ่งคนเดียวก็ถามเขาพอรอบสองมีสองคนเขาก็เลยบอกเขาว่าถ้าฉันเจอฉันจะแจ้งพวกเธอทันทีเธอหาแถวนี้ใช่ไหมใช่ฉันจะเดินตะเวนอยู่แถวนี้แหละฉันจะหาอยู่แถวนี้เขาก็บอกว่าก็เลยเธอมาบอกคุณตาคุณตาก็บอกว่าเขามีไอ้นั่นแจ้งเตือนมาอยู่ให้ช่วยกันออกไปหา นี่แหละค่ะถึงบอกว่าโอ้โหตื่นเต้นมากพี่น้องเอ้ยบางทีก็ตกใจเออ ตกใจตื่นเต้นแล้วถ้าเห็นคุณตาอุ้ยเราจะทำยังไงก็ขอให้เห็นก็เรียกเลยค่ะยายสนก็เรียกไปด้วยป้าปาป้าปาเรียกไปด้วย น้ำมันไม่กล้ากิน ยายสนกลับมาจากนู่นออกมาจากป่าหกโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะก็เริ่มมืดแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันมืดเร็วเด้อ มันไม่เหมือน ตอนนี้มันจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วอืมมันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วที่นี่มันเริ่มมืดเร็ว เมื่อก่อนอ่ะสี่ทุ่มมันถึงจะมืดแต่ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วเด้อจ้ะเด้อ มันเริ่มมืดแล้วมันก็เลย นั่นแหละ ยิ่งพอจะถึงหน้าหนาวก็บ่ายสองโมงครึ่งก็เริ่มมืดแล้วจ้ะ แต่สำหรับคลิปนี้ถ้าปล่อยช้าหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ เพราะว่ายายสนยายสนถ่ายทำปลายเดือนสิงหาจ้ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ได้เห็ดผมบ๊อบมาเยอะเลย เดี๋ยวชื่อชื่อเห็ดยายสนเขียนเอาไว้ให้นะคะ ต้มอย่างกันนี้แล้วเอาเอามาล้างให้สะอาดอีกทีนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ใช่ว่า ยายยายต้มไปเลยเหรอ ยายเห็ดยายไม่เห็นล้างนี่แหละค่ะวิธีสูตรของยายสนยายสนก็จะ ต้มก่อนเอามาล้างล้างหลายๆน้ำดอกไม้ดอกใหญ่แล้วเราค่อยมาผ่าอีกทีหลัง ค่อยมาผ่ามาอะไร ยายสนจะทำอย่างกันนี้แหละค่ะเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งขาลายยิ่งเห็ดผึ้งขาลายหัวสีส้มผึ้งขาลายพวกนั้นน่ะต้มนานๆครึ่งชั่วโมงกว่าไปเด้อยางมันเยอะกินแล้วมันจะจุกมันจะแน่นรู้สึกจุกแน่นในหน้าอกเดี๋ยวเล่าสู่ฟังอีกนิดนึงในประสบการณ์เนาะค่ะเนาะยายสนมาใหม่ๆยายสนก็ไม่รู้รู้แต่ว่ากินได้กินได้พี่น้องเขาก็บอกว่ากินได้เราก็ดูในช่องในอะไรนั่นแหละรู้ว่ากินได้แต่เราก็ไปกินตามเขาน้องข้างบ้านก็ก็ก็เกือบเกือบทีนึงค่ะอืม แบบพอกินแล้วย่อยมันก็ไม่ย่อยมันจะจุกจะแน่นจะอ้วกก็ไม่ได้จะถ่ายก็ไม่ออกอะไรอ่ะมันจะจุกแน่นอยู่ตรงนี้คือว่าเห็ดผึ้งขาลายหัวสีส้มหรือจะเด้อต้มครึ่งชั่วโมงขึ้นไปต้มครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเพราะว่ามันมียางเยอะยายสนบอกหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอก็เหมือนที่ว่า วัวบ้านเรากินมันสำปะหลังนั่นแหละค่ะทำไมถึงตายอันนั้นแหละค่ะมันก็อาจจะจุกจะแน่นจะอะไรมันมียางอยู่ในตัวของเขายายสนถึงบอกประจำเวลาเก็บก็อย่ารำคาญยายสนเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าประสบการณ์ มาใหม่ๆยายสนต้ม ปากยายสนน่ะชาจ้ะยิบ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 อย่างกันนี้เลยนะปากชาเลยนะเพราะว่า อันนี้ก็เราคิดเองเนาะสงสัยไตมันจะทำงานหนักจ้ะแต่เดี๋ยวนี้เห็ดผึ้งหัวสีส้มยายสนจะเอามาน้อยกินแค่ชิมชิมค่ะเพราะว่าอะไรพอเราร่างกายเราแก่ลง มันจะกินยากด้วยค่ะถึงบอกว่าคนที่นี่เขาไม่กินทุกเห็ดที่ว่าเขารู้ว่ากินได้มันไม่เหมาะสำหรับคนที่ คนไหนที่ว่าอาหารเริ่มย่อยยากแล้วอะไรอย่างกันนี้อันนี้ยายสนก็เลยเก็บเฉพาะอันไหนที่บ้านเรากินได้ก็นี่แหละค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อยายสนมาทำคลิปทำวิดีโอถึงบอกว่าเวลายายสนเก็บพูดหลายๆก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อประสบการณ์จ้ะประสบการณ์ของเราอืมเพราะว่าเราเคยกินอย่างเห็ดพวกผมบงผมบ๊อบเห็ดอะไรพวกนี้เห็ดโคนเห็ดปวกอะไรพวกนี้มันมีคู่แฝดเด้อที่มาทำให้ดูเนี่ยยายสนเก็บมาแล้วก็ยังมานั่งคัดนั่งเลือกอีกนะคะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่ามันมีคู่แฝดถึงบอกว่าพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆคนไหนมาอยู่ใหม่น่ะพยายามหาหนังสือไปดูด้วยค่ะเด้อ ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเห็ดที่ว่าโผล่ขึ้นมาจากดินดอกตุมๆอุ้ยหัวเข่าดีดจ้ะเดี๋ยวได้กินละ ดอกตุมๆที่โผล่มาจากดินอันนั้นยิ่งตัวอันตรายเพราะว่าเรามองยังไม่ชัดเด้อจ้ะเด้อนั่นแหละยายสนถึงบอกว่างัดมาจากดินเนี่ยยายสนไม่ปาดเอาเฉพาะดอกนะยายสนจะงัดเอารากเขาขึ้นมาด้วยเห็ดที่ว่า มันมีขาหุ้มเหมือนเห็ดฟางนั่นนะคะอันนั้นเห็ดเบื่อเห็ดเมาเด้ออันนั้นหัวกะโหลกเลยเด้อพี่น้องจ๋าก็เหมือนเห็ดผมบ๊อบนี่แหละมีคู่แฝดสองแฝดเด้อดูดีๆจ้ะ เห็ดผมบ๊อบคือว่าทำไมถึงเรียกเห็ดผมบ๊อบเห็ดโคนเห็ดปวกนี่แหละค่ะยายสนเรียกเห็ดผมบ๊อบ โคนกลัวมันติดตูดเอ้หม้อเพราะว่ามันเป็นยาง จะสุกได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวก็จะล้างนี่แหละค่ะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่านขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะบ๊ายบายเฮ้ยปาไกกิเลส thank you so much.